สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำปี 2565 นี้ครับนะครับเป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะฮะภาพรวมของชาวราศีเมษตลอดทั้งปีเลยนะครับสองภาพนี้เป็นภาพดาวจรนะฮะซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 มกราคม และขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นะครับนะเพื่อให้เห็นนะครับความเป็นไปนะดาวแต่ต้นปีกับดาวสิ้นปีนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะส่วนเรื่องของการโคจรของดวงดาวเนี่ยผมได้จัดทำในคลิปที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับ3คลิปเลยนะครับก็ลองไปติดตามนะรับชมรับฟังนะครับท่านใดที่สนใจนะครับส่วนคลิปนี้ก็จะเน้นการพยากรณ์นะและอาจจะพูดถึงการโคจรของดวงดาวบ้างพอสมควรเท่านั้นเองครับเรามาดูกันเลยในเรื่องการงานของชาวราศีเมษนะครับในปีนี้นะภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเลข7เนี่ยครับดาวเสาร์นะดาวเสาร์ยังคงโคจรอยู่ที่ราศีมังกร ราศีมังกรเนี่ยเป็นภพกัมมะหรือว่าเรือนการงานของชาวราศีเมษ นะครับนะและดาวเสาร์เนี่ยนะเข้าเรือนตัวเองนะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐาน เพราะฉะนั้นการงานของชาวราศีเมษเนี่ยโดยภาพรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีความมั่นคงดีล่ะครับนะมีความเจริญก้าวหน้านะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะแนวโน้มทุกอย่างเนี่ยถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับเจริญก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป นะทำไมถึงค่อยเป็นค่อยไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าดาวเสาร์นี่แหละดาวเสาร์หมายถึงแก่เก่าเนาะช้านานเขาก็จะทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไปรีบเร่งไม่ได้นะรีบเร่งไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันดาวเสาร์มีความหมายอื่นอีกที่หมายถึงโทษทุกข์จนเจ็บจากพลัดพรากนะเพราะนั้นเนี่ยในช่วง ปี 2565 นี้ชาวราศีเมษก็ยังคงเจอกับเรื่องอะไรครับ ปัญหาอุปสรรคนะยังคงมีปัญหาอุปสรรคมีความเหนื่อยยากมีความยุ่งยากมีความเหน็ดเหนื่อยนะครับนะต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับต้องใช้ความ อดทนนะต้องใช้ความรอบคอบอย่างมากนะในการทำงานจึงจะประสบผลสำเร็จจึงจะประสบผลสำเร็จต้องใช้พวกนี้ครับนะความพยายามความอดทนความรอบคอบเป็นไปตามลักษณะของดาวเสาร์นี่แหละนะจึงจะสำเร็จนะครับ นะแล้วก็ในปีนี้นะครับนะชาวราศีเมษเองนะที่บอกว่า แนวโน้มที่ดีนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวของชาวราศีเมษคือเลข3นะครับดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับตั้งแต่วันที่1เลยนะเป็นเกษตรนะได้ตำแหน่งเกษตรนะครับอยู่ในภพมรณะนะจากนั้นก็โคจรอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับจนถึงราศีมิถุนเลยนะแล้วก็มีพักองศานะครับเดินถอยหลังกลับมาในช่วงปลายปีนะจะมาอยู่ที่ราศีพฤษภในช่วงปลายปี 2565 นะครับตอนที่ดาวอังคารโคจรอยู่ในแถบด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้เนี่ยดาวอังคารจะได้ตำแหน่งค่อนข้างดีตลอดเลย นะมีตำแหน่งที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งมีพลังมากเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงปีนี้นะแล้วไปแตะเรือนการงานด้วยนะดาวอังคารพออยู่ในเรือนการงานปุ๊บนะครับนะดาวอังคารอยู่เรือนการงานจะได้ตำแหน่งเป็นอุดอุดคือยิ่งใหญ่สูงส่งทรงพลัง นะครับมีพลังมากเพราะฉะนั้น ตอนที่อยู่ในช่วงโซนนี้นะครับโคจรอยู่ช่วงโซนนี้ครับทั้งปีนะครับชาวราศีเมษนะชาวราศีเมษก็มักจะได้รับนะฮะการ ยกย่องได้รับการชมเชยจากเพื่อนร่วมงานหรือคนในแวดวงอาชีพสายงานเดียวกัน นะครับค่อนข้างโดดเด่นครับค่อนข้างจะโดดเด่นเลย ในสายงานในวงงานในแวดวงอาชีพสายงานนะครับกลุ่มนี้ นะกลุ่มนี้จะค่อนข้างจะโดดเด่นหรือว่าได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เป็นลูกพี่เป็นเจ้านายก็ได้นะครับเป็นผู้บังคับบัญชาก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะในเรื่องการงานของชาวราศีเมษตลอดทั้งปีนี้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยแหละครับดาวอังคารเนี่ยหมายถึงอะไร ดาวอังคารหมายถึงความขยันนะความขยันขันแข็งกระตือรือร้นนะครับหมายถึงความพยายามหมายถึง การเอาใจใส่นะครับเอาจริงเอาจังทุ่มเทนะต้องทุ่มเทนะต้องเอาจริงเอาจังนะจึงจะสำเร็จนะครับ นะ ถ้าทำงานอย่างชิวๆนะสบายๆ ปีนี้อาจจะไม่ค่อยได้อะไรเราต้องทำตัวให้ได้ตามดาวเนาะดาวเนี่ยบอกว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับเหนื่อยยากนะต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความรอบคอบในขณะเดียวกันดาวอังคารบอกต้องกระตือรือร้นนะครับต้องกระตือรือร้นนะขยันขันแข็งเอาจริงเอาจังทุ่มเทนะถ้าทำสองอย่างนี้นะครับอารมณ์ตามที่ว่ามานี้นะครับสองของดาวสองดวงนี้นะครับการงานจะประสบความสำเร็จ การงานจะประสบความสำเร็จ นะครับ จะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจมากๆนะครับในเรื่องของการทำงาน นะครับ ส่วนทางด้านการเงิน ทางด้านการเงินภาพรวมเนี่ย ครึ่งปีแรกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี นะครับภาพรวมครึ่งปีแรกเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแต่พอถึงช่วงครึ่งปีหลังชาวราศีเมษมีเกณฑ์นะครับมุมนึงนะมันมี2ฝั่งนะครับฝั่งดีกับไม่ดีนะเดี๋ยวเราพูดถึงฝั่งไม่ดีก่อนนะก็คือ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะชาวราศีเมษมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากหรือมีความเครียดมีความวุ่นวายใจมีความวิตกกังวลในเรื่องของ เงินเงินทองทองทรัพย์สินรายได้ นะครับเราจะไปยุ่งเราจะไปวุ่นวายเกี่ยวเรื่องเงินทองทองทรัพย์สินรายได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวมฤตยู นะดาวมฤตยูเนี่ยหมายถึงวิกฤตวิบัติฉับพลันนะหมายถึงความเครียดก็ได้นะครับนะโคจรเข้าสู่ ราศีพฤษภ เรือนการเงินเนี่ยภพกดุมภะกดุมภะคือฐานะการเงิน นะครับของชาวราศีเมษพอโคจรมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม 2565จะโคจรอยู่ตรงนี้ จนถึงนู่นแหละวันที่ 1 ธันวาคมนะครับถึงจะเดินย้อนกลับไปอยู่ที่ราศีเมษอีกรอบหนึ่งนะเพราะช่วงระหว่างที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ประมาณครึ่งปีหลังละนะครึ่งปีหลังละเราก็ยังมีความวิตกกังวลใจมีความเครียด นะมีเรื่องวิกฤตวิบัติฉับพลันมันอาจจะเกิดความเสียหายอะไรก็ได้เนาะนะครับที่เราแบบอาจจะไม่ได้คาดคิดหรือว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนอันนี้คือในมุมร้ายในมุมที่ต้องเตือนนะครับในด้านการเงิน นะแต่ในอีกมุมหนึ่งในมุมหนึ่งนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ชาวราศีเมษนะครับก็จะมีเกณฑ์อาจจะมีนะเราแปลงจากดาวมฤตยูเนี่ยนะครับเปลี่ยนให้เลยครับกลายเป็นมีโชคนะมีโชคมีลาภจากต่างแดนถิ่นไกล ดาวมฤตยูหมายถึงต่างแดนถิ่นไกลก็ได้นะครับหมายถึงสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนหมายถึงนวัตกรรมหมายถึงเทคโนโลยีนะครับ ความ ก้าวล้ำนำสมัยก็ได้นะได้หมดนะเพราะนั้น ก็อาจจะเป็นหมายความอย่างนั้นได้ครับเพราะนั้นเนี่ยนะในช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะหมายความว่าชาวราศีเมษจะมีโชคมีลาภจากคนในต่างแดนถิ่นไกลนะอาจจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศหรือคนต่างชาติก็ได้นะครับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างแดนถิ่นไกลคนต่างจังหวัดนะครับคนต่างชาตินะต่างประเทศหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งการเดินทางนะการโยกย้ายการนำเข้าส่งออกนะงานที่เกี่ยวกับงานพวกออนไลน์ไอทีเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลนะอาจจะหมายถึงพวกอะไรครับพออยู่ในเรือนการเงินอาจจะหมายถึงพวกคริปโตก็ได้นะคริปโตบิตคอยได้หมดนะเป็นพวกอะไรครับเป็นพวกสินทรัพย์ทรัพย์สินดิจิตอลนะได้หมดได้หมดนะครับรวมไปถึงนวัตกรรมอะไรใหม่ๆก็ได้หมายถึงดาราศาสตร์ก็ได้หมายถึงโหราศาสตร์ยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มพลังงานได้ไหมก็พอได้นะกลุ่มพลังงานก็พอได้นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะก็จะสร้างนะครับสร้าง รายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีเมษได้เป็นอย่างดี นะครับเพราะนั้นเราขึ้นอยู่กับการตีความนะครับขึ้นไม่ได้อยู่การตีความอย่างเดียวขึ้นอยู่กับความพร้อมของชาวราศีเมษของแต่ละคน นะเพราะชาวราศีเมษแต่ละคนเนี่ย มีความพร้อมมีความสามารถแตกต่างกันถูกไหมครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเท่ากันหมดมันก็ต้องมีความแตกต่างกันนะขึ้นอยู่กับว่าตัว เจ้าชะตาตัวชาวราศีเมษของแต่ละคนเนี่ยนะครับ เน้นถนัดด้านไหนกันบ้างท่านถนัดทางด้านต่างประเทศนวัตกรรม เป็นพวกไคเซนคิดอะไรใหม่ๆนะเป็นนักที่ชอบปรับปรุงนะพัฒนาพวกนี้ประสบความสำเร็จพวกนวัตกรรมอะไรใหม่ๆประสบความสำเร็จหรือทำงานด้าน IT ออนไลน์อินเทอร์เน็ตดิจิตอลพวกนี้ประสบความสำเร็จนะครับนะแต่ถ้าเกิดไปทำงานด้านอื่นอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ เพราะนั้นนะครับในช่วงนี้ก็ดูครับงานอะไรที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะถ้าเราไปเกี่ยวข้องโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงปลายปีก็ค่อนข้างสูงนะเท่ากับว่าทั้งปีนี้ ดีตลอดทั้งปีเลยก็ได้นะครับ นะ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะรวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยก็มีอยู่2เรื่องครับที่ต้องเตือนกันก็คือ 1 ชาวราศีเมษมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกิดอุบัติเหตุได้โดยมีสาเหตุมาจากการทำงาน นะครับโดยมีสาเหตุมาจากการทำงานหรือเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวอุบัติเหตุในสถานที่ทำงานก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะในช่วงประมาณนะครึ่งปีแรกแหละครึ่งปีแรกเนี่ยระมัดระวังเรื่องอะไรครับเรื่องอุบัติเหตุการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะดาวอังคารนะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษจะอยู่ตรงนี้ครับโคจรเจอบาปเคราะห์เยอะเลยนะและทำมุมคาดนะทำมุมคาดกับดาวบาปเคราะห์หลายดวงเพราะนั้นต้องระมัดระวังในช่วงนั้นในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะนะครับนะดีส่วนดีเสียส่วนเสียนะอันเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องดีก็เรื่องงานเรื่องเงินนะ ส่วนเสียในเรื่องสุขภาพนะเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้ต้องมาว่ากันนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันนะครับนะครับโดยมีสาเหตุมาจากการทำงานหรือเกิดขึ้นในที่ทำงานก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังข้อแรกนะครับส่วนข้อที่2ที่ต้องระมัดระวังคือข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆอะไรก็ตามที่ทำเกี่ยวกับข้าราชการงานราชการต่างๆต้องระมัดระวังให้ดีครับมีโอกาสจะเกิดปัญหาได้ นะอย่างน้อยที่สุดระมัดระวังเรื่องภาษีแล้วกัน <laughs> ปีหน้าเนี่ยนะปี 2565ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะสรรพากรภาษีระมัดระวังนิดหนึ่งระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะนั้น ต้องดูที่ดีครับนะเก็บเอกสารให้เรียบร้อยแล้วกันเนาะ นะครับ ต้องระมัดระวังครับนะเพราะอาจจะมีปัญหาเรื่องข้อตกลงข้อสัญญาก็ได้นะเพราะนั้นเราก็ต้องทำไมครับต้องตรวจสอบดูแลให้ดีนะเพราะถ้าเราตรวจสอบดูแลไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมายระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆถ้าเราทำไม่ดีนะครับหรือว่าตรวจสอบไม่ดีมีโอกาสที่จะกลายเป็นปัญหาและปัญหานั้นก็อาจจะลุกลามกลายเป็นคดีความได้ นะอย่านะครับอย่าเสี่ยงนะเพราะว่าราหูนะครับพระราหูเลข8ของเราเนี่ยจรเข้าทับนะครับตั้งแต่วันที่30มีนาคมพระราหูเนี่ยหมายถึงปัญหา เกี่ยวข้อกฎหมายได้ในขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีนะเจ้าเรือนสุภะหมายถึงกฎหมายได้นะครับไปอยู่ในวินาศแหม นะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับดาวสองดวงนี้บ่งบอกถึงการสุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับระมัดระวังครับ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักนะชาวราศีเมษนะครับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่า โดยส่วนใหญ่แล้วไม่ได้โดดเด่นหรือหวือหวาอะไรมากนักนะครับเนื่องจากไม่มีดาวอะไรเลยเนาะดาวหลักๆดาวใหญ่ไม่มีอะไรมาอยู่ในภพปัตตนิหรือว่า มากระทบกับดาวศุกร์มากนักนะครับนะแต่เนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวเดินเร็วนะเราเลยไม่ค่อยมาพิจารณากันในระดับรายปีนะครับเนื่องจากความรักเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์นะครับแล้วก็ไม่มีดาวอะไรมาโดดเด่นในช่วงในภพปัตตนิซึ่งหมายถึงภพคู่ครองในเรื่องของความรักเพราะนั้นเนี่ย ในมุมความรักของชาวราศีเมษประจำปี 2565 จึงไม่ค่อยหวือหวาไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่นักนะครับมักจะเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์เราก็ไปค่อยติดตาม ในคลิป <laughs> รายเดือนแล้วกันพยากรณ์รายเดือนครับนะสำหรับชาวราศีเมษนะไปติดตามเรื่องถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ไปดูตามคลิปรายเดือน ซึ่งผมจะทำนะครับในแต่ละเดือนนะอันนั้นจะตรงและก็ชัดเจนมากกว่านี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตานะฮะของชาวราศีเมษประจำปี 2565 นี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ